อาการวาดคิ้วก่อน คิ้ว คิ้วคนเราก็จะประมาณเนี้ย หัวคิ้วก็จะมีเส้นขนแบบบางๆหน่อย เสร็จแล้วก็มันก็จะเนี่ย มันก็จะตีไป ไปทางหางคิ้ว เสร็จแล้ว เอ่อ ตรงข้างบนของ ของเส้นขนคิ้วเนี่ย ฝั่งเนี่ยมันก็จะแบบมีเส้นที่มันตีลงมา มันก็จะ ไอ้ตรงที่มันชนกันตรงเนี้ย มันจะเข้ม จะสังเกตนะ คิ้วอ่ะ มันจะตรงเนี้ย เส้นตรงเนี้ยจะคิ้วเข้ม ก็ค่อยๆบางลง ตรงนี้ก็จะ ก็จะเบาๆ เพราะว่าขนคิ้วมันก็จะห่างๆกันหน่อยนะ แต่ตอนเนี้ย เดี๋ยวนี้เขาใช้แรงเงาเอา contour contour หรือเปล่า เขาเรียกอะไร แต่ว่าถ้าง่ายๆเลยอ่ะ ก็วาดมือตรงๆ ก็ถมไปเลย นี่ จบไป คิ้ว อ่ะ ต่อไป เห็นไหม ตา ตาก็อาจจะขึ้นต้นด้วยสี่เหลี่ยมคางหมู หัวตาก็จะแหลมหน่อย เหมือนกัน อันนี้ก็ข้างล่างก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเหมือนกัน แล้วก็เราค่อยมาลบมุมลบเหลี่ยมกัน แล้วก็มันจะมีเยื่อในตาใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีตาดำ ตาดำก็จะจริงมันก็เป็นวงกลมนี่แหละ แต่มันจะมีเปลือกตาบังอยู่ เปลือกตาเนี่ยมันก็จะปิดขึ้นปิดลงได้ใช่ไหมคะ เปลือกตาบน แต่เปลือกตาล่างมันไม่สามารถปิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น ลูกตาดำเนี่ยมันก็จะลอยอยู่ หรือจะอยู่แค่เสมอขอบของตาล่าง แต่ว่ามันสามารถหลบเข้าไปในตาในหนังตาบนได้ ถ้าสมมุติว่าใครวาดแล้วไอ้ดวงตาดำนี่มันหล่นลงไปอยู่ในเนี้ย มัน มันผิดปกตินะ มันเขาจะไม่วาดกันจริง ยกเว้นจะเป็นตาไก่ เราเคยเห็นตาไก่ไหม ที่หนังตาขึ้นไปข้างบนได้เนี่ย อ่ะ ทีนี้ก็เราไม่ ไม่ต้องไปสนใจแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหนังตา เห็นไหมแล้วก็ถมดำไปตรงนี้มันก็จะเป็น อันนี้ก็จะมีปากกาเป็นก้อนหน่อยก็จะมีสี ก็จะมีอะไรเขาเรียกอะไร ก้อนๆอ่ะ ก็จะไม่ดำมันก็จะเป็นนูนๆทีนี้ก็จะเป็นดวงตาดำอันบางทีมันก็จะเป็นแสงไฮไลท์อ่ะประกายบางทีก็เป็นสี่เหลี่ยมบางทีก็เป็นวงกลมก็แล้วแต่ อันนี้ก็จะเป็นวงกลมก็แล้วกันแล้วก็ขอบตามันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมมีอาจจะมีสองข้างมีข้างเดียวก็แล้วแต่แต่ว่า ใส่ข้างเดียวก็จะดี ดีกว่า เราใส่ให้ไปเลย ข้างในก็จะถมดำไปได้เลยนะคะ ส่วนข้างนอกเนี่ยก็จะแบบ ให้ให้ระบาย เข้าหา จุดกึ่งกลางอะ อย่างเงี้ย ตาดำมันเข้มนะ ตรงนี้ก็จะเข้ม เส้นข้างบนเนี่ยก็จะเข้มกว่าเส้นข้างล่าง เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าหนังตามันจะ คลุมมาบังมันก็จะมีแสงตกกระทบใช่ไหมมีแสงลงมามันก็มันก็จะบัง บังดวงตาตรงนี้ก็จะเป็นเงา ก็จะเข้ม เงี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เยื่อในตาอีกอีกส่วนหนึ่งนะ แล้วก็จะมีขอบตาขอบ ไป ลองลองดูตาเพื่อนก็ได้เนี่ยมันจะมีขอบตาอย่างเงี้ยความหนา แล้วก็จะมี ขนตาออกมาหน่อยๆใช่ปะ อันนี้ก็จะเหมือนกัน ขนตามันก็จะยาวสั้นไม่เท่ากัน แต่ตรงโคนเนี่ยมันก็จะแบบจะอ้วนอะแล้วปลายก็จะ ปลายก็จะแหลม สั้นยาวไปพอถึงตรงเนี้ย มันก็จะชี้ตรงมาหาเรามันก็จะสั้น แล้วก็ค่อยๆค่อยๆยาวเห็นปะ